เอาละครับ สวัสดีชาว DG Rider กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับในหัวข้อของรถคลาสสิกนะครับ รถคลาสสิกคือ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่ทำเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ แต่พอมันมีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ย เขาอยากให้ผมลองพูดเรื่องรถคลาสสิกสักนิดนึงนะครับ ผมก็เลยอ่ะลองไปถามคนรู้จัก 2-3 คนนะครับว่ารถคลาสสิกเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แล้วก็น่าเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วรถคลาสสิกเนี่ยตลาดณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมขอแยกออกมาก่อนนะครับ มันจะมีคลาสสิกเป็น 2 รูปแบบนะครับ เป็นคลาสสิกจริงๆนะครับ คลาสสิก pure ๆ กับ modern classic นะครับ modern classic คืออะไรครับ modern classic เป็นรถทรงคาเฟ่ทรงคลาสสิกทรงเก่านะครับ ที่ยังมีขายในโชว์รูมทั่วไปนะครับ อย่าง Yamaha ใช่ไหมก็มี SR 400 ใช่ไหมคือมันยังมีหายังมีให้ซื้ออยู่นะครับ แบบมือหนึ่งอะนะครับ ยังออกป้ายแดงได้อยู่นะครับ modern classic มีหลายรุ่นมีเยอะแยะมากมายครับผม กับคลาสสิกที่ ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับคลาสสิกจ๋าๆเลยเนี่ยมันก็ 20 ปีขึ้นใช่ไหมล่ะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นจากนั้นมาผมขอใช้คำว่ามันเป็น modern classic แล้วกันนะ ทีนี้ ผมขอ พูด เกี่ยวกับคลาสสิก pure ๆก่อนนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยมี ประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่นรถเก่านะครับ เป็นรถยนต์นะครับ มอไซค์ก็มีคนรู้จักบ้างครับที่เล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดในมุมของผมที่เข้าใจในมุมนี้แล้วกันนะครับ การที่เราจะเล่นรถคลาสสิกเนี่ยนะครับ เราต้องตอบคำถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าคุณจะซื้อรถคันนั้นมาใช้งานขนาดไหนนะครับ คุณจะเอามาซื้อใช้งานทุกวัน ใช้ทำงานทุกวันอย่างนี้ไหม ถ้าคุณจะใช้งานมันบ่อยนะครับ การสึกหรอเยอะนะครับ ก็แลกมากับ การซ่อมแซมครับ แต่พอมันเป็นคลาสสิกจ๋าๆเนี่ยอันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นที่มันดังมากๆ แล้วคนยังเล่นอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงครับ ผมว่า อะไหล่อาจจะไม่ได้หายากมาก หายากกว่ารถทั่วไปแหละครับ แต่ว่ามันยังหาง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่แบบเก่าไปเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่า ถ้าจะซื้อมาเป็นรถประจำเนี่ย รถคันเดียวเนี่ยไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำจริงๆนะครับ เพราะว่า คือเวลาเราไปทำงานนะครับ เราต้องไปทุกวันนะครับ เราต้องไปแทบทุกวันเอาง่ายๆนะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งรถเราเสียขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นรถทั่วไปนะครับ เราเข็นเข้าอู่ซ่อมวัน2วันใช่ไหมเราก็เต็มที่ขาดงาน 2-3 วันนะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆมันขาดงานได้วันหนึ่งที่เหลือนั่งแท็กซี่ไปวัน2วันมันไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ามันเป็นรถที่หาอะไหล่ยากๆเนี่ยนะครับแล้วแม่งเสือกไปพังไอ้ตรงที่แม่งหายากเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับครับผมรถเราอาจจะไปจอดอยู่อู่เป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ ต้องไปตัดสินใจกันเองนะครับว่าคุณยอมรับข้อเสียของรถคลาสสิกได้หรือเปล่าซึ่งตัวผมเองนะครับผมต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าการที่เราจะเล่นรถคลาสสิกนะครับมันจะต้องเป็นรถที่เราไม่ค่อยใช้งานมันจะต้องเป็น Sunday Ride นะครับก็คือรถสำหรับวันหยุดนะครับนานๆใช้ทีนะครับเพื่อที่จะให้มันสึกหรอได้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมมันก็จะซ่อมได้แบบยาวๆเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเพราะเรามีรถประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ ต้องใช้รถประจำนะครับมีรถจะซื้อรถมาใช้ทุกวันผมแนะนำว่าไปทาง Modern Classic ดีกว่านะครับเพราะว่ายังสามารถขับเข้าศูนย์เบิกได้อะไหล่ทุกชิ้นนะครับอู่ที่ไหนก็มีส่งซ่อมได้เพราะมันยังเบิกอะไหล่มือหนึ่งได้อยู่นะครับทีนี้เนี่ยต้องไปศึกษาแล้วแต่รุ่นนะครับคลาสสิกมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับมันไม่เหมือนกับ พูดกันทรงสปอร์ตทรง naked เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแหละนะครับมันไม่ใช่แบบเฮ้ย ZX10 ปี 2010 ว่าไงครับพี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วไง มันคือรถคลาสสิกที่แบบ หมู่คนชอบเนี่ย ผมต้องพูดตามจริงนะครับหมู่คนชอบเนี่ยมันน้อยนะครับมันน้อยกว่าทั่วไปเยอะครับ รถทรงคลาสสิกเนี่ยนะครับซึ่ง มันทำให้การทำคลิป1คลิปเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโดนเพ่งเล็ง นะครับเพราะฉะนั้นผม ต้องระวังพอสมควรแต่โดนด่านะครับโดนด่าเยอะมากนะครับการเล่นรถคลาสสิกนะครับเล่นได้ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าคุณจะเล่นคลาสสิก pure ๆนะครับสิ่งที่คุณต้องรู้เลยคือ ระยะเวลาครับการส่งซ่อมแต่ละครั้งถ้าเป็นชิ้นส่วนที่หายากนะครับ อาจจะใช้เวลานานนะครับรถหาสภาพเดิมสภาพสวย อาจจะหาได้ยากนะครับ พอซื้อสภาพไม่สวยมานะครับอาจจะทำให้มันจบได้ยากนะครับใช้เงินเยอะนะครับต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับรถคลาสสิกเนี่ยใช้เงินเยอะนะครับอะไหล่บางชิ้นไม่ควรแพงแต่ก่อนตกชิ้นละ100 200วันนี้หลายพันนะครับอีพวกขอบยางอีพวกยางพวกชุดสีเนี่ยยังหาได้นะครับแต่อีพวกแบบอะไหล่ที่แบบ รถเดิมมานะครับแต่ว่ามันไม่ใช่อะไหล่ที่ผุพังกันง่ายๆนะครับชิ้นพวกนั้นแหละจะแพง นะครับชุดสีผมเชื่อว่ามันไม่แพงหรอกนะครับซื้อรถเนี่ยอีกข้อหนึ่ง หาซื้อรถเดิมยากมากๆนะครับยิ่งรถยิ่งเก่านะครับยิ่งหาเดิมยากครับอีกข้อหนึ่งครับถ้าภาษีไม่ขาดเนี่ยจะเป็นอะไรที่หาได้ยากมากนะครับภาษีไม่ขาดทะเบียนมีเนี่ยหายากนะครับยิ่งรถเก่ากึกเลยเนี่ยทะเบียนจะไม่ค่อยมีกันละนะครับจะหายตามกาลเวลาไปแล้วนะครับคือคุณต้องยอมรับก่อนถ้าคุณจะเล่นนะครับ เงินต้องถึงนะครับเงินต้องถึงนะครับไม่ใช่ถึงแค่เรื่องซื้อมันนะการดูแลรักษาแล้วก็การทำให้มันสวยมันจบมันยากนะครับซึ่ง จากที่ฟังดูนะครับคุณไปพิจารณากันว่าคุณยอมรับสิ่งนั้นได้หรือเปล่าสิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือความสวยแล้วก็ ความสุขนะครับเพราะฉะนั้นคุณยอมแลกหรือเปล่านะครับคุณยอมแลกไหมถ้าคุณมองว่า มันยังไม่คุ้มคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากได้มันมาใช้ทุกวันเราอยากแบบซ่อมถูกๆดูแลง่ายๆอันนี้ มันแล้วแต่รุ่นนะบางคันของคลาสสิกเพียวๆก็มีนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าดูแลรถไม่เป็นนะครับไม่รู้จักวิธีการหาอะไหล่นอกนะครับ คือพังเข้าศูนย์เข้าอู่ซ่อมสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะขี่ได้ทุกวันอะไหล่ยังหาได้อยู่แนะนำ Modern Classic ครับยังมีให้เห็นอยู่มากมายนะครับไปทรงคาเฟ่ใหม่ๆก็ยังมีให้เห็นมากมายครับผมในท้องตลาดมีทุกแบรนด์มีทุกรุ่นครับผมทีนี้ ผมขอสรุปก่อนแล้วกันนะครับ Modern Classic อ่ะมันคือรถที่เหมือนรถทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นรถยังใหม่นะครับมันต่อให้ปีแบบ10ปี15ปีผมเชื่อว่ามันยังหาอะไหล่ได้นะครับพวก Modern Classic เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น การขับขี่นะครับถ้าคุณจะซื้อมาขี่ทุกวันสรุปเลยนะคือถ้าจะขี่ทุกวันถ้า อยากดูแลง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินเยอะดูแล แบบที่ไหนก็ได้ทำยังไงก็ได้หาอะไหล่ได้ทุกที่นะครับ Modern Classic แต่ถ้าคุณชอบคลาสสิกเพียวๆจ๋าๆคุณก็ต้องยอมรับข้อเสียของมัน นะครับข้อเสียของมันอ่ะอย่างที่ผมพูดไปมันมีครับ ทุกอย่างนะครับมันต้องแลกมันต้องมีข้อดีข้อเสียครับผมคือถ้าคุณจะเล่นรถคลาสสิกผมไม่มีความรู้เยอะแล้วกันคุณต้องไปหากันเองละว่าคุณชอบรุ่นไหนนะครับคุณชอบอะไรผมไม่สามารถมาเปรียบเทียบให้ได้นะครับเพราะว่าความรู้รถคลาสสิกผมไม่ได้แน่นนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมมันเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับยิ่งเก่ารถเดิมยิ่งหายากแล้วบางคนซื้อมาเพื่อจะทำให้มันเป็นรถเดิมนะครับอะไหล่เดิมๆเนี่ยจะหายากกว่าอะไหล่แต่งเสมอนะครับยิ่งรถเก่าอะไหล่เดิมยิ่งหายากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้รถสวยอยากได้รถดูแลง่ายอยากได้รถที่แบบเข้าอู่ที่ไหนก็ได้ผมไป Modern Classic ดีกว่านะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่าข้อมูลก็ไม่ได้แน่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะคลิปหน้านะครับผมนะจะเป็นรุ่นอะไรจะเป็นหัวข้ออะไรแล้วเราจะไปขี่ รถเล่นกันหรือเปล่านะครับไม่ได้ขี่กันนานแล้วนะครับผมนะก็รอดูกันครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมพูดถึงรถคันไหนหัวข้อไหนอยากให้ผมตอบคำถามอะไรนะครับถามไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมทำคลิปออกมาตอบอย่างแน่นอนครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ